สวัสดีครับสบายดีพี่น้องมื้อนี้เฮาก็ มาซอยหาพี่น้องเนาะ ซอยหาพี่น้องซอยหาเด้อพี่น้องมื้อนี้ สวัสดีครับตอนนี้เฮาก็อยู่ วัดเนาะทางเขาวัดพี่น้อง ก่อนครับชมพี่น้องก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อจากบ่าวสุขบ้านนาลาวใต้เด้อ ตึกเขาเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเมื่อเบิ่งตึกเบิ่งหยังพี่น้อง หลายแห่งพี่น้องเนาะ <coughs> แล้วก็สิมาเบิ่งทางเขาวัดพี่น้อง ก็มาเบิ่งทางเขาวัดเป็นจังไดพี่น้อง ตัวนี้เฮาก็อยู่ วัด วัดศรีวัฒธรรมพี่น้องสาธิตพี่น้องวัดศรีวัฒธรรมนะครับสาธิต เป็นวัดนี่เนาะบ้านวัดศรีวัฒธรรมเนาะพี่น้องเนาะ เขาไหลบ่วะ เขาไหลบ่เขาบ่ไหลวะ
แปดหกสวยนะ
เขาไหลบ่นะ
นี่มันแปดหกจะแปดห้าได้
ไม่รู้แต่ให้แปดห้าด้วยไง
แต่ว่าเขาไหลบ่พี่น้องเนาะต้องเข้าเบิ่ง
แวะเร็ว แต่ยังโรงเรียนฮะ
เป็นวัด ต้องเข้าไปเบิ่งวัดพี่น้องเนาะ แล้วเขาไปเบิ่งในวัดพี่น้องเขาใส่เขาบ่พี่น้องเนาะ แล้วก็ใส่เขาบ่แต่ว่าเขามาลองเบิ่งว่าคันเขาบ่ให้เขาก็จะออกมาพี่น้องเนาะ ตัวนี้เขาก็อยู่ วัดวัดศรีวัดธรรมเด้อมื้อนี้เราก็มาเบิ่ง มารับชมพี่น้องเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยทางเขาวัดพี่น้องแบบอันนี้เลยพี่น้องเนาะเบิ่ง โอ้เป็นซอยนี่ว่ะ นี่พี่น้อง ทางเขาวัดพี่น้องแบบซอยเลยเลยพี่น้องเนาะนี่เห็นบ่ ทางเขาวัดโอ้ย ไปให้พี่น้องรับชมไปเลยไป let's go โอ้ยรถคู่ใจเขาเนาะจักรยานเทอร์โบ ไปเอียบเอียบ ไปทางไหนบ่เนี่ย โอ้มีทางไปบ่เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้พี่น้อง มีทางไปทางนี้ เพราะว่าเหยียบเป็นตะของพี่น้องเหยียบพี่น้องเป็นตะของพี่น้องนี่ อ่าเป็นตะของพี่น้องเนาะทางนั้น แต่ว่าสิลงมาได้หลายบ่พี่น้องเข้ามาวัด ที่ทางเขาทางเขาวัดพี่น้องทางเขาวัดที่เนี่ย เป็นตะของทางนี้พี่น้องเป็นตะของ ทางเขาวัดเห็นบ่ เป็นโรงเรียนพี่น้องเป็นโรงเรียนพี่น้อง เดี๋ยวเราสิลองเข้าไปเบิ่งพี่น้องวัดเป็นจังไดเนาะ นี่เป็นตะคองพี่น้อง ถ้าอยู่กลางนี่เป็นตะคองนะพี่น้องเป็นอยู่กลางเป็นตะคองเลยแต่ว่าเอามาไอ้เอาปูนมาขันมาพี่น้องตะคองไว้พี่น้องเพอเป็นทางยางครับพี่น้อง นี่อ่านหมออ่านมาจะได้พี่น้องเนาะอ่านให้ฟังหน่อยพี่น้อง ภาษาไทยเนาะปกขาอ่านบ่ได้อ่านหมอด้วยอ่านบ่เป็นได้นะว่ายังไง แล้วเฮาก็สิเข้าไปรับชมข้างในพี่น้องเนาะไปเลยครับ คันมีหยังผิดพลาดมีหยังก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้อง นี่ทางก็เป็นหมู่บ้านพี่น้องเป็นแบบป่าจักสันเฮา นี่เป็นโรงเรียนพี่น้องเป็นโรงเรียนอนุบาลพี่น้องทางนี้ เป็นโรงเรียนอนุบาลเด้อทางฝั่งซ้ายเฮา แล้วเฮาก็สิมาเข้ารับชมเบิ่งว่าเป็นจังไดเนาะวัดเฮา แต่บ่เคยเข้าเลยพี่น้องเนาะ อยู่ไหนเนาะ เป็นจังไดพี่น้องเนาะผู้เขาถอยๆพี่น้องถอยทางเขา แต่ว่าตอนนี้เฮาก็มาเบิ่ง บ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าสิกลับคืนพี่น้อง จะเป็นวัดตัวใดพี่น้องเป็นโรงเรียนตัวใดเป็นโรงเรียนเนาะเพราะว่ามีโรงเรียนติดบัตรเนาะ นี่ก็เป็นนั่นน่ะเขาพี่น้องตลาดบ่แม่นอาหารค้าเขาเนาะบ่ผิดเมื่อกี้นี่ ไปกลับคืนพี่น้องกลับคืน เอาพี่น้องกลับคืนเลยพี่น้องเด้อมื้อนี้กลับคืนก่อนบ่ไหวแล้วบ่ได้แล้ว กลับคืนก่อน มันเป็นแบบลึกลับอีพี่น้องเนาะ <coughs> หลังสีชมพูเป็นโรงเรียนพี่น้องเป็นโรงเรียนอนุบาลเนาะ อนุบาลเลี้ยงเด็กว่าซั่น โเด็กเป็นใหญ่เติบได้พี่น้องเอ้ย ยังอาจจะกลับคืนนะพี่น้องเนาะกลับคืน ก็คือเขาจะประชมมารับชมบรรยากาศพี่น้องมารับชมบรรยากาศนิดนึงพี่น้องเนาะเป็นอยู่จังไดเนาะ ทางเขาวัดก็ลึกลับทางเขาวัดก็ได้โอ้ยเนาะ จักทางเขาจังไดทางเขาวัดก็ได้ยังงงเลยว่ะพี่น้องเอ้ย งงแฮงมื้อนี้ นี่ก็เป็นหลังบ้านเขาเนาะเป็นหลังบ้านเขาเนาะหลังบ้านอยู่อ่าตะคองเนาะ เข้าวัดเนาะเข้าวัดเลย นี่แหละ เป็นแบบลึกลับอีหลีพี่น้องเนาะทางเข้าวัดก็ได้โอ้ย พวกเขาไปคนวัดซ้ำเข้าไปบ่ได้จักทางเข้าตัวใด แบบซับซ้อนแฮงหลายว่ะ เอาจะเอาคืนเนาะ ตึกเนาะท่านนี่ตึกลายอยู่ตรงไหน ตึกลายอยู่ จังซี่ได้เพียงเนาะอ๋อต้นมะขามมันมะขามเป็นหมากหรือว่าเป็นฝนมัน ตึกเขาเนาะ ตึกก็ตึกเป็นหลังหวานตึกเคยนี่ว่าตึกเก่าแฮง ตึกนี้เนาะเป็นตึกอ่าวันพักเขาเนาะของเช่าเขาเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะเป็นหลังบ้านหรือว่าหน้าบ้านเขาเนาะกะสิบูกันพี่น้อง พวกข้างในจะเป็นรถจักรจอดเต็มข้างในพี่น้องรถจักรมอเตอร์ไซค์โอ้แหนมบ่แหนมถอด เดี๋ยวเราสิกลับพี่น้องเนาะกลับแล้วบัดนี้ เราก็สิกลับเนาะแต่ว่าอยู่ซอยหาตอนนี้เนาะ ทางหน้าเป็นซอยสิบสี่พี่น้องนะเราสิกลับ ขึ้นน้ำมาลายเลยกลับเลย โอ้ย ไปพี่น้องเนาะ วันนี้เราก็เข้าไปคลิปเด้อเจ้าสุกบ้านนาเราไต่พี่น้องโมแมน ไทยบ้านพี่น้องมื้อนี้เฮาก็แบบบ้านๆเนาะ อยู่แบบบ้านๆพี่น้องแต่งตัวแบบบ้านๆ อ่าเขาถูกเข้าไปแล้วพี่น้องเด้อบ่เห็นหน้าเห็นตาเฮา วันนี้เฮาก็สิได้พี่น้องอ่ะพี่น้องเขาจะคลิปด้วยพี่น้องจากบ่าวสุขบ้านนาไทยบ้าน อ่ะบ๊ายบายครับ โอ้ย รถติดหลายเลยมานี่ไปครับ